มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเจอทั้งฝนทั้งหนาวพื้นที่เสี่ยงเตรียมรับมือ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงยังคงเข้าปกคลุมประเทศไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงนะคะ และอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสในภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนบางแห่งเกิดขึ้นได้ค่ะ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัย ที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศแห้งและลมแรงนะคะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่ง ทางภาคตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งนะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ไว้ด้วยฝุ่นละอองระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละออง หมอกควันลดลงเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้น พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวโดยมีฝนร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา และจังหวัดตาก อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาว และมีลมแรงโดยจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภู อากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นและมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ โดยจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศเย็นและมีลมแรงอุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะคะ โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศเย็น ทางตอนบนของภาคและมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และจังหวัดตรัง รวมไปถึงจังหวัดสตูลค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นและมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ